เรียกได้ว่ากลายเป็นโมเมนต์ที่ต้องจิกหมอนกันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างตัวของน้องเพียวอัจฉราพรคงยศกับซารินะโคกะนักวอลเลย์บอลอัจฉริยะทีมชาติญี่ปุ่นล่าสุดมีความเคลื่อนไหวที่น่าประทับใจว่าญี่ปุ่นเองก็คือฮาไทยเองก็ไฮสุดๆกับการเข้ามาชื่นชมน้องเพียวของโคกะในครั้งนี้เป็นยังไงเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับแอดเองยังยิ้มไม่หุบเลยทีเดียวรวมไปถึงมาติดตามสถานการณ์ลีกเกาหลีสุดระทึกนะครับทีมวิภาวีล่าสุด เล่นกับทีมของโมเมธนัชชาครับแล้วกลายเป็นว่าผลงานแข่งขันสุดเซอร์ไพรส์สุดช็อกทีมวิภาวียังเป็นจ่าฝูงแต่โค้งสุดท้ายในการลุ้นแชมป์รอบปกติเดือดและสนุกมากแล้วก็ยังมีบทสัมภาษณ์ของดารินถึงพรพรรณเกิดปราชญ์หลังตัวของกัปตันผู้ต้องปิดเทอมยาวในลีกของเกาหลีใต้ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็มาปิดท้ายกระแสวอลเลย์บอลลีกเวียดนามครับว่ากันว่าตอนนี้เวียดนามร้องครวญครางตู้เย็นร้องเหมือนกันครับเมื่อได้เห็นค่าตัวของนักวอลเลย์บอลหญิงไทยที่สูงทะลุหลักพันล้านดองไปแล้วเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ ก็เรียกว่ากลายเป็นประเด็นฮือฮาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมสำหรับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราและกลายเป็นโมเมนต์ที่ผมเชื่อว่าแฟนวอลเลย์บอลหญิงไทยเนี่ย จับตามองมาแบบสุดๆนะครับสำหรับตัวของน้องเพียวอัจฉราพรคงยศนะ เรียกว่าเป็นฤดูกาลที่เธอประสบความสำเร็จในชีวิตการเล่นวอลเลย์บอลอาชีพมากๆนะครับไปญี่ปุ่นครั้งแรกคว้าแชมป์ Emperor Cup คว้าแชมป์ลีกญี่ปุ่น แถมก่อนหน้านี้ใครจำกันได้นะครับหลายคนจับตามองมากเลยว่าโหมันฟินเหลือเกินที่โอ้โหเพียวอัจฉราพรคงยศนะครับหนึ่งในนักกีฬาเบอร์ต้นๆของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยเนี่ย ได้ประสานงานกับซารินะโคกะนะครับนักกีฬาวอลเลย์บอลอัจฉริยะของญี่ปุ่นณปัจจุบันเลยคงไม่มีใครปฏิเสธโคกะว่าโอ้โห ฟอร์มเธอนี่มันโคตรเก่งนะครับทั้งลูกตบเกมรับก็ดีมีภาวะความเป็นผู้นำสูงและเราก็พูดกันมาตลอดว่านับตั้งแต่ที่ตัวของน้องเพียวมาเล่นกับโคกะเนี่ย โอ้โหมันดูดีมันลงล็อกและลงตัวมากๆตัวของโคกะเองเนี่ยก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่ามีความคาดหวังกับตัวอัจฉราพร ว่าจะเข้ามาทำให้ เอ็น อี ซี เนี่ย Red Rocket ต้นสังกัดในญี่ปุ่นเนี่ย สร้างความเป็นไปได้ใหม่ คือความแข็งแกร่งคือเธอต้องการป้องกันแชมป์นะก่อนหน้านี้ให้สัมภาษณ์กับสื่อญี่ปุ่นมาแล้วผมเคยเล่าไป แต่เราก็ไม่ค่อยได้เห็นนะครับความสัมพันธ์นอกสนามสักเท่าไหร่ ล่าสุดนี่จิกหมอนแบบจะจัดเลยทีเดียวครับเมื่อนะครับตัวของน้องเพียวอัจฉราพรคงยศเนี่ย มีการโพสต์ภาพนะครับรับแชมป์ใน Instagram นะครับแล้วโอ้โหจิกหมอนว่า ไม่ค่อยเห็นนะครับไม่ค่อยเห็นโคกะคือเขาเป็นคนค่อนข้างเก็บตัวนะท่านี้นะโคกะเนี่ยไม่ค่อยมีข่าวมีข่าวขนาดหายตัวไปยังไม่รู้ว่าหายไปไหนนะ โคกะ เข้ามาคอมเมนต์นะครับให้กับอัจฉราพรนะครับบอกว่า perfect player โอ้โหแค่นี้แหละครับเล่นเอาแฟนๆวอลเลย์บอลหญิงไทยแฟนๆวอลเลย์บอลญี่ปุ่นเนี่ยจิกหมอนกันไปตามๆกันครับนี่คือสิ่งที่หลายคนเฝ้าจับตามองบอกเลยนะครับว่าปีนี้เนี่ย ใครอาจจะบอกว่าโครงสร้างของ เอ็น อี ซี Red Rocket มันดีอยู่แล้วนะครับมีทั้งโคกะมีทั้งดรูนะครับแล้วก็อุดมไปด้วยนักกีฬา ระดับทีมชาติญี่ปุ่นทั้งนั้นแต่ก็อย่างที่บอกนับตั้งแต่เพียวไปเล่นกับ เอ็น อี ซี Red Rocket เนี่ยผลงานของเธอถือว่าคงเส้นคงวาสุดๆไม่ว่าจะเป็นการตบทำแต้มที่ โคตรเฉียบนะครับอาจจะไม่ได้ติดท็อปห้านะแต่ว่าโอ้โหเพียวก็แสดงถึงภาวะการเล่นที่สูงมากๆและที่ได้รับคำชื่นชมสุดๆเลยก็คือ สถิติการรับบอลแรกของเพียวถือว่าเก่งถือว่ายกระดับช่วย เอ็น อี ซี Red Rocket ได้เยอะมากๆเลยทีเดียวนะไม่แปลกครับที่เธอจะสามารถคว้าแชมป์กับ เอ็น อี ซี เป็นดับเบิลแชมป์ได้สำเร็จเป็นฟันเฟืองสำคัญนะครับเป็นโมเมนต์ที่น่าประทับใจแหละ เดี๋ยวมาติดตามกัน วี Cup นะสำหรับวอลเลย์บอลหญิงของไทยเราก็จะทำภารกิจต่อแล้วก็มีข่าวแว่วๆมานะครับว่า ทางฝั่งของญี่ปุ่นเนี่ยที่มีการประกาศรายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงเนี่ยนะอาจจะไม่ได้เล่น วี Cup นะแต่ว่า <laughs> นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราเนี่ยอาจจะต้องเล่น วี Cup ให้จบซึ่งการแข่งขัน วี Cup ของญี่ปุ่นเนี่ยจะไปจบ ในช่วงเวลาไทม์ไลน์ต้นเดือนเมษายนนี้นะครับซึ่งโอ้โห มันก็จะไปจบช่วงเวลาคาบเกี่ยวเดียวกับลีกของเกาหลีใต้ที่กำลังอยู่ในช่วงเข้มข้นต้นเดือนเมษายนเหมือนกันนะซึ่งแน่ๆแหละกว่าจะกลับมาอะไรต่างๆก็โอ้โหน่าจะมารวมตัวฝึกซ้อมกันได้กลางๆหรือไม่ก็ไปปลายเมษายนเลยนะครับสำหรับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยที่เล่นอยู่ในลีกต่างประเทศทั้งญี่ปุ่นและก็เกาหลีใต้ ก็ต้องมาจับตามองนะครับว่าการฝึกซ้อมจะพร้อมขนาดไหนในการลุยเนชั่นลีกสนามแรกที่ประเทศบราซิลนะครับคุณผู้ชมซึ่งแน่นอนผมพูดถึงลีกของเกาหลีใต้แล้วก็ต้องมายอมรับแบบตรงๆครับว่าเกมนัดล่าสุดเพิ่งจะจบไปเป็นที่เรียบร้อยไทยดาร์บี้ในลีกเกาหลีใต้นะครับ ระหว่างสโมสรไฮพาร์ทครับคุณผู้ชมที่มีโมเมธนัชชาสุขสดเปิดบ้านเจอกับฮุนไดฮิลสเตดนะครับซึ่งมีน้องสองวิภาวีสีทองเป็นกำลังหลักสำคัญ ฮุนไดต้องการทุกแต้มนะครับในช่วงโค้งสุดท้ายเป็นจ่าฝูงก็จริงแต่ Pink Spider ลดช่องว่างขึ้นมาเรื่อยๆนะครับล่าสุดนี่ทำแต้มก่อนเกมนะเท่ากันเลยนะครับดังนั้นฮุนไดต้องทำทุกวิถีทางอ่ะ ต้องเก็บแต้มให้ได้แล้วเกมนัดล่าสุดเนี่ยกลายเป็นเกมสุดเดือดสุดมันไปในทันทีนะครับเรียกได้ว่าต้องสู้กันถึงห้าเซตเลยทีเดียวแล้วผลปรากฏว่ากลายเป็นไฮพาร์ทครับหนึ่งในทีมที่ผมพูดเลยนะ ผีเข้าผีออกมากที่สุดในลีกของเกาหลีใต้เลยครับคุณผู้ชมเพราะว่านะ ตัวไฮพาร์ทสามารถเล่นห้าเซตเอาชนะฮุนไดไปได้สามต่อสองครับ ยี่สิบห้า สิบสาม สิบเจ็ด ยี่สิบห้า สิบแปด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สิบเอ็ดและก็สิบห้าต่อสิบนะ เท่ากับว่าฮุนไดแพ้เกมนี้ยังได้หนึ่งแต้มนะหนึ่งแต้มทีมของน้องสองวิภาวี ก็ยังเป็นจ่าฝูงแต่แฟนของฮุนไดระทึกแล้วนะครับเพราะว่าจะจบในฐานะแชมป์ปกติหรือเปล่าไม่รู้แต่อย่างที่บอกว่าวอลเลย์บอลลีกเนี่ยยอมรับแบบตรงๆว่ารอบปกติเนี่ยแชมป์อาจจะไม่ได้มีความหมายเท่ากับรอบชิงชนะเลิศนะคุณสังเกตดูลีกญี่ปุ่นดิ เจ ที มาเวลัสไร้พ่ายในลีกนะครับแพ้นัดเดียวคือแพ้นัดชิงให้กับ เอ็น อี ซี ไม่ได้แชมป์ซะอย่างนั้นดังนั้นเนี่ยก็มาจับตามองคือฐานะแชมป์มันดีอย่างคือมันรอชิงไงมันไม่ต้องไปเหนื่อยแต่ก็อย่างที่บอกแหละวอลเลย์บอลอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับโดยผลงานนะครับของสองนักกีฬาไทยในเกมนี้น้องสองมาตรฐานสูงมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวเลขชี้ชัด ว่าเธอยังกลับมารักษาสมดุลให้กับทางฮุนไดได้อย่างชัดเจนนะติดเป็นผู้เล่นท็อปด้วยนะด้วยผลงาน ศูนย์จุดสี่ นะไม่สูงมาก ก็น้องสองเกมนี้ทำไปห้าคะแนนนะครับเกมรับเหนียวแน่นเหมือนเดิมนะครับแต่ทีมแพ้ไปเนาะเข้าใจได้ขณะที่ธนชาก็มีโอกาสในเกมนี้เหมือนกันนะครับเธอทำไปสามแต้มนะโอกาสอาจจะไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่แต่ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่สนุกจับตาด้วยดีโค้งสุดท้ายครับสำหรับวอลเลย์บอลลีกเนาะเพราะว่าผมขอปิดประเด็นเกาหลีเนี่ยเรื่องของดารินเหมือนกันดารินก็ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับพรพรรณเกิดปราชญ์นะครับ เพราะว่าสื่อเกาหลีนะครับสื่อไทยก็รายงานและพรพรรณเกิดปราชญ์เนี่ยปิดเทอมยาวและจะไม่ได้แข่งขันในลีกเกาหลีใต้ฤดูกาลนี้แน่ๆหลังจากที่เธอมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณนิ้วแม้ว่าจะไปสแกนแบบละเอียดนะไม่มีการหักนะครับแต่มันมีอาการอักเสบอยู่ ทางฝั่งของพ่อใหญ่ ไอ บี เค Altos ก็ตัดสินใจจะไม่มีพรพรรณจากนี้นะครับแน่นอนนะครับดารินออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อของ เกาหลีใต้นะครับว่า หลังจากอัปเดตข่าวออกมาเนี่ยดารินก็บอกว่าอาการบาดเจ็บของพรพรรณเนี่ยไม่หนักมากถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับทีมชาติไทยนะ แล้วเธอเนี่ยออกมายอมรับแบบตรงไปตรงมาว่าสิ่งที่ทำให้ตัวเธอเองเนี่ยอยากมาเล่นในลีกเกาหลีใต้เนี่ยส่วนหนึ่งก็เพราะตัวของกัปตันผู้นี่แหละนะกัปตันผู้คอยให้กำลังใจนะครับแล้วก็ให้ข้อมูลตลอดนะซึ่งดารินก็บอกว่าเราเองก็ได้รับคำแนะนำที่ดีนะครับและก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับซึ่งทั้งสองคนนะครับทั้งพรพรรณเกิดปราชญ์และก็ดารินปิ่นสุวรรณเนี่ยก็มีชื่อ ติดนะครับยี่สิบสี่ผู้เล่นนักวอลเลย์บอลหญิงไทยชุดสู้ศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะครับก็มาจับตามองนะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีที่นำมาเล่าและนำมาอัปเดตนะครับคุณผู้ชมจากลีกญี่ปุ่นเกาหลีใต้มาปิดท้ายกันที่ประเด็นใหญ่ของลีกอาเซียนอย่างเวียดนามหน่อยครับหลังแสดงอาการบ้าคลั่งครับ คว้านักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงของเราไปถึงเจ็ดรายเลยทีเดียวหนึ่งในนั้นก็มี อดีตเจ็ดเซียนนะครับปลื้มจิตถินขาวไปเล่นด้วยแต่ที่กลายเป็นประเด็นฮือฮาและเวียดนามรายงานข่าวตัวเลขออกมาเป็นที่เรียบร้อยว่าในลิสต์เจ็ดคนเนี่ยหนึ่งในนักกีฬาไทยที่ทุบสถิติการย้ายครั้งนี้ที่มหาศาลมากที่สุดนั่นก็คือในส่วนของออมสิน ศศิภาพรจันทวิสูตรครับ รายงานยืนยันออกมาอย่างเป็นทางการครับว่าค่าตัวการย้ายของเธอไปเล่นกับทีมดังในฮานอยเนี่ย มันสูงถึง หนึ่งพันสองร้อย ล้านดองโอ้โหคิดเป็นเงินไทยครับ เกือบสองล้านนะครับสองล้านบาทไทยนะ ซึ่งเป็นค่าเหนื่อยที่มหาศาลมากครับที่ทางลีกของเวียดนามประเคนให้เธอหลังพยายามแล้วทุกวิถีทางเพื่อจะดึงตัวของออมสินไปเล่นในลีกของเวียดนามฤดูกาลนี้ให้ได้นะครับคือเวียดนามชื่นชอบผลงานของเธอในไทยแลนด์ลีกที่เรียกว่ากวาดหลายรางวัลใหญ่ในการแข่งขันแล้วก็เป็นนักกีฬา ฝั่งของทีมสโมสรเวียดนามเชื่อว่าน่าจะเข้ามาช่วยยกระดับทีมได้มากเลยโดยเฉพาะการต่อกรกับทีมแชมป์เก่าอย่างนินบินที่นำทัพโดยบิดเจียงหรือตู้เย็นนะครับที่เป็นตัวตบหัวเสาที่ โอ้โหตบทำคะแนนแบบว่าลีกวอลเลย์บอลหญิงแทบจะไม่มีค่าไม่มีความหมายเลยครับมันก็เลยทำให้ทางสโมสรอื่นๆในลีกของเวียดนามพยายามค้นหานักกีฬาที่มีศักยภาพสูงเพื่อจะมาปะทะกับตัวของบิดเตียงซึ่งงานนี้ผมบอกเลยบิดเตียงมีร้องครวญครางแน่นอนเมื่อเจอกับออมสินผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาจับตามองละกันนะครับคุณผู้ชม และนี่ก็คือเรื่องราวของอัปเดตวอลเลย์บอลประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยครับและก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ